สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่สองกรกฎาคมหกสิบแปดครับเอาคลิปนี้ก็มา ตามแนวทางตัวเลขสู่พี่น้อง FC ครับผม เป็นแนวทางเชียงโศกเชียงดวงเด้อครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาก็ ออกสอง สี่ หก เก้า หนึ่งครับพี่น้องเนาะครับก็มีหลายเซียนอยู่ครับผมที่เพิ่นให้แนวทางตัวเลข สี่ หก หก สี่แล้วก็ เก้าหนึ่งนี่ครับบ่ค่อยมีนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม เซียนครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวเก่ามาแชร์จะทบทวนอีกครั้งหนึ่งให้พี่น้องที่ได้เบิ่งกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม แม่ FC น้ำอูนครับพี่น้องแม่ FC น้ำอูนเป็นอ่า คำนวณต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะหลังจากที่งวดว่างหันได้ครับผมนี่ไปเบิ่ง งวดว่างหัน แม่ FC น้ำอูนครับผมเพิ่นให้เลขติดล่างหนึ่งกับสองเข้าหนึ่งได้ครับผมครับเข้าหนึ่ง ตัวประกบเพิ่น อ่าบ่มาครับพี่น้องเนาะคือหก หกนี่ไปบนครับ เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะให้ต้องงวดในคลิปนี้แหละครับผม ครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับพี่น้องนี่ เลขสิบห้าตัวครับพี่น้องเนาะครับดึงเด่นมาตัดเอาก็ได้เด้อครับผมนี่ สี่หกเก้าหนึ่งครับผมเข้าตรงๆเลย ครับ นี่ก็เดี๋ยว อ่าพอส่งมาให้ได้อครับผมรอบสักครู่ครับพี่น้องเนาะอีกบ่โดนครับผมเดี๋ยวมา ชมกัน พ่อภูทองนะครับผมเดี๋ยวเขามาเชื่อจะโทรไปหาพ่ออยู่ เป็นยังพอคือบ่ เอาทะเบียนตัวหนาน้ำเนาะครับผม เก้าหนึ่งหกเจ็ดนี่ไหมครับพี่น้องทะเบียนเต็มได้ครับผมนี่ ครับ ก็มาเชียร์ถามพอในคลิปอยู่ครับผม พ่อฝันแม่นอีดีเลยครับพี่น้องเพิ่นฝันว่าเพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนรถนี่แหละครับผม แต่ว่าเพิ่นมาเอาแค่ตัวท้ายครับพี่น้องเนาะ ครับหนึ่งหกเจ็ด ทะเบียนเต็มคือเก้าหนึ่งหกเจ็ดครับผม พอท่อด้วยครับผมเดี๋ยวพอท่อเพิ่นก็ อ่าคำนวณต่องวดคือกันครับพี่น้องเนาะ ดับสิบบนเอาอยู่ครับผมครับพอทอเดี๋ยวมาตามกันต่อครับผม พ่อสออุบลครับพี่น้องครับสุดยอดครับเลขเด่น สี่หกตรงๆคือกัน เลขล่างเพิ่นเขาเด้อครับผมเลขล่างเข้าตัวกลับครับพี่น้องเนาะเข้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ เลขเด่นชุดนี้ สุดยอดครับผมที่น้ำเชี่ยว่าแหละครับพี่น้องเนาะ สูสีกับสี่ตัววิเศษปูศรีสะเกษกับอาจารย์ขอนแก่นอยู่ครับผม แม่พวงทองครับผมครับ ก็มาเชียร์ก็เห็นคอมเมนต์อยู่ครับผมเพิ่นกับมาขอโทษพี่น้อง FC อยู่ครับผมแต้มเดียวครับพี่น้องเนาะแต้มเดียว สี่หกสอง เอาคลิปนี้ครับผมมาตามกันต่องวดเลยครับพี่น้องเลขของแม่ เอฟ ซี น้ำอูนครับเลขล่างเด้อครับพี่น้องล่างเพิ่นว่าสิเดินยาวบ่ต่ำก็หาหกงวดเด้อครับผมครับหลังจากที่หลุดไปแค่งวดเดียวก่อนหน้านี้ครับผมครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่ เอฟ ซี น้ำอูนกันเลยครับ แม่ครับ
ฮัลโหลจ้า
ครับก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
เป็นได้มานอยู่บ่
โอ้ยแม่ สี่หกอันนี่แม่ สี่หกกับอัน
ตีบกันเก้าหนึ่งกัน
แม่น เก้าหนึ่งก็โอ้เก้าหนึ่งก็ เก้าหนึ่งกับอันที่แม่ ครับ
เก้าหนึ่งกัน สี่หกกัน
แต่ว่าเลขเลขล่างแม่กับมานะแม่เนาะ
มา
ครับ มาหนึ่งครับผมสองไปบน
มาเล็ก เนาะหนึ่งกับสอง
ครับผม
มาทางล่างเห็นว่าแม่ว่าหกมาบุญ
แม่นแม่ว่าหกบน หกบน หาล่าง แต่ว่าหนึ่งหนึ่งกับสองแม่มีอยู่แล้วครับผม
อืม
เป็นเลขติดล่าง
ห้านี่เพราะว่า อันเจ้ที่เอาให้งวดก่อนนั้นเพิ่นว่างวดนี้ห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะงวดก่อนมันจะเข้า แม่ก็เลย
อืม
ห้ามาเพิ่นว่าห้ามาก็ต้องห้ามานะ
ก็เรียกหาไปประกบกับหนึ่งเนาะ ครับ งวดนี้เฮ็ดแล้วบ่แม่
เฮ็ดแล้ว
ครับผม
ว่างวดนี้ศูนย์อยู่บน หกอยู่ล่าง
งวด ศูนย์บน หกล่าง
ตัวเด่นนั่นได้เนี่ย
ครับผม
อืม หาตัวจับใส่เลย
ถ้าเลขติดล่างแม่นะครับผม
อัน ได้หก
หึ
ได้หก
งวดนี้ได้ตัวเดียวป่ะแม่
อันตัวกันมันนั่น <coughs> เดี๋ยวเด้อแม่ หาสมุดก่อนแม่เห็นแล้ววันนี้
ที่ ที่เป็นสามตัว
จ้ะ
บ่หันศูนย์หนึ่งสองพ่อแม่ตัดศูนย์ออก
อืม
งวดงวดนี้
อันนี้ หกศูนย์สี่แต่ว่าศูนย์ไปอยู่บน สี่นี่บ่มางวดนี่
เป็นเลขติดล่างหกศูนย์สี่
จ้ะ
หกศูนย์สี่ แต่ว่าขีดเส้นแค่หกตัวเดียวได้ไหมเนาะ ตัวเดียว
เด่นเด่นแม่หกตัวเดียว
ครับผม
เด่นหก สี่นี่ตัวกันกับศูนย์ศูนย์นี่บ่มางวดนี่ศูนย์มาบน
ครับผม ครับถ้าศูนย์มาจะมาบน
ถ้าศูนย์มามาบน
ครับ ว่าหันแม่ว่าหกหกบนได้ครับผมแม่นข้อแม่อีหลีครับผม ครับ
หกบน
แม่น ที่คลิปที่ว่าแม่มาเล่าความฝัน ครับเก็บเห็ด
แม่ว่าเก็บเพชรเอาหลานน้อยไปนำโอ้ยแม่ว่าแม่ปกตินำแม่เป็นสีแม่ว่า เข้าสี่หกเลย
เฮ็ดนี่ก็หกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้เสียดายครับ
เก็บ อืม แม่ผัดไปเอาห้าใส่เพราะตีตีหลานน้อยเป็นห้า ห้าหนึ่งมักอยู่แล้วเลขหนึ่งเลขหนึ่งนี่มักมักนั่นเอง หนึ่งนะมักแงงงวดเมื่อกี้นี่
ผันมาลาง
หนึ่งนี่ ไปฮะ
ผันมาลางเนาะแม่เนาะมาปก
มาล่าง
ครับ
งวดนี้หกนะแม่ว่า มั่นใจหกนี่มันขึ้นล่างหรือขึ้นบน สี่นี่มันบอกค่อยมาดอกมันหึงๆมันจะมา
ครับ
แต่ศูนย์นี่ต้องมาบนงวดนี่
ศูนย์นี่ ติดบนไว้เลยครับผม
ขึ้น จ้ะ
ร้อยสิบหน่วยแล้วบ่แม่
ฮะ
ร้อยสิบหน่วยหรือว่าสิบหน่วยแม่
หน่วยหน่วยหน่วยครับเนาะเมื่อกี้นี่มันมาเลขแม่มา
ศูนย์
สองมาขึ้นบนขึ้นหลักร้อยเนาะ
ขึ้นหลักร้อย หกแม่หกแม่เป็นหลักหน่วย
หน่วยกับ หน่วย หน่วยกับสิบจะสิมาตัวใด
แสดงว่า ศูนย์นี่ก็ จะจะไปเบิ้งอีกทีหนึ่งครับผม
ศูนย์เด่น ศูนย์นี่เด่นบน
เด่นบนครับผม
หกนี่
หกล่าง
จ้ะ
ครับสูตรแม่ที่ว่าเดินดีได้ครับผมครับ
หกนี่ จ้ะ
ครับ
ตัวหกนี่เด่นล่างเลยเนี่ย
ครับ หาตัวประกบใส่เลยเนาะแม่
หก หาตัวประกบใส่เลย ศูนย์นี่เด่นบน ไปบนเลยศูนย์นี่
ครับ
สี่นี่สี่หกกับสี่กันล่างไว้เลยปะแต่สี่นี่บทเต็มร้อย แต่หกนี่เต็มร้อยแล้วแม่ให้เต็มร้อยเลยหกนี่
ครับผม
ให้บทเต็มร้อย
ให้เกามาเชียร์ประกบให้บ่แม่
แต่ จ้า
ให้เกามาเชียร์ประกบให้บ่
จ้าประกบเลย
เอาหกสาม
หกสาม
ครับผม หกสามไปเลยแม่ครับผมลางเลยครับพี่น้องเกามาเชียร์
จ้า
ประกบให้เลยครับผมหกสามเอา
จ้า อยาก
ต่องวด
เรียกเจ้านะเรียกรับพระเจ้ารับตัวใด
โอ้ต้องรอมังกรติแม่
อืมรับตัวใด
เอาเอาเอาไปก้อนก็ได้แม่เอาพี่น้อง เอฟ ซี จัดลอตเตอรี่ไว้ก้อนเลยหกสามครับ
สาม
ครับถ้าศูนย์นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นศูนย์หยังบน
จ้ะ หกหกสองเนาะเอาเลยหกสามหกสอง
หกสามหกสองนะแม่
จ้ะเพราะว่าหกสองยังไม่ออกนะ
ครับผม
อืม
นี่แหละครับ
จ้ะ
เอาถ้าหกมา
แม่ แม่ว่าโอ้โทรไปถามข้าวก่อนนะมันโว้แม่ว่า
<laughs> โอ้ยแม่ ครับ เฮ้บ่ดังเลยแม่ <laughs> เจ้าก็เป็นจังใดช่วงนี้ครับผมจะไป หา
โลกยัง
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอีกอยู่ครับผมเดินสายอีก
โลกยัง จ้ะ
ครับ
โลกยังสีข้าวโลกยังสีข้าว
ครับผม
อ่าถึงรางวัลที่หนึ่งเด้องวดที่มาเด้อ
เนาะแม่เนาะครับ คือกันเด้อแม่ครับผม
จ้า
เอา
จ้าจ้า
ก็มาเชียร์กับสิรบกวนแม่สำนีเด้อครับผม
จ้าจ้า
ขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี น้ำอูนครับผมสวัสดีครับ
จ้า จ้าจ้า
เอาครับพี่น้องครับผม แม่ FC น้ำอูนครับพี่น้องเนาะเพิ่นกะ ว่าหัน อ่าวันหวยออกเพิ่นโทรมาครับผมเพิ่นให้ บนหกล่างหาได้ครับผมครับ เข้าหกครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าเลขติดล่างเพิ่นที่ว่าให้ต้องงวดก็คือ หนึ่งกับสองเนี่ยเข้าอยู่แล้วแล้วครับผมเข้าอยู่แล้วครับ งวดนี้เพิ่นให้ ศูนย์บนหกล่างครับผมศูนย์บนหกล่าง ส่วนเลขติดล่างก็คือหกศูนย์สี่จริงๆเพิ่นเน้นตัวเดียวคือหกนะครับผมครับ เพราะว่าศูนย์จะไปบนครับสี่นี่ก็ อาจ หาสิบหาสิบอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ ก็คือล่างนี่เด่นหก ก็มาเชียร์กันเลยประกบให้แม่เลยครับผมครับ ก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ให้กันครับพี่น้องเนาะหกสามครับแม่ก็เลยเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือหกสองนะครับผมหกสามกับหกสองครับพี่น้องครับ เลขแม่ FC น้ำอูนปล่อยต่องวดวันที่สองกรกฎาคมหกสิบแปดครับพี่น้องเนาะครับผมเป็นคลิปแรกเลยครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด ครับ อ่าสำหรับแนวทางตัวเลขที่ก็มาเชียร์ได้เกินไว้ อ่าต้นคลิปนี้เดี๋ยวก็มาเชียร์สิ ฝากตามให้พี่น้อง FC ได้อครับผมจะได้เก็บเป็นข้อมูลครับผมก็ติดไว้เช่นเคยเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยครับพี่น้องเนาะเลขก็ยุบ บ่ไก่เลยครับผมอยู่ไกลๆอย่างเช่นผู้ใหญ่ใจดีให้มานี่ก็เขาทั้งบนทั้งล่างครับผมพอสออุบลทั้งสี่ครับพี่น้องเนาะอีกหลายๆเสี้ยนครับที่ประกายกับแต้มเดียวครับผมแปดหนึ่งครับแล้วก็ พอผู้ทองสิเพิ่นกับฝัน ว่าเพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับผมรถมอเตอร์ไซค์กับทะเบียนรถเก้าหนึ่งหกเจ็ดครับผมครับ เพิ่นอ่าเพิ่นไปกังวลกับอัน อ่าเลข แม่ที่ว่าเพิ่นเสียกับป่ากับนาครับผมนั่งอยู่นำกันครับ เพิ่นว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้เพิ่นไปขี่ไปย่ำใดนี่ก็เลขออกตลอด แต่ว่า เพิ่นก็บ่คาดคิดว่าสิเป็นออกทางหน้าเด้อครับผมเพิ่นก็เลยให้แค่หกเจ็ด มอเตอร์ไซค์ทะเบียนเต็มๆที่เกามาเชียร์ได้ลงไปครับผมเขียนไว้ทั้งข้างครับพี่น้องเนาะก็คือเก้าหนึ่งหกเจ็ดครับผมเอา กลับมาตามกันต่อครับผมเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขอีกหลายๆเซียนนะครับผมบ่แม่นว่าแต่ที่เกินให้ว่าหันครับอีกหลายๆเซียนครับพอท่อเลขดับหลักสิบบนพอนนทบุรีเลข สิบคู่ขี้ครับผมหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับผมที่บ่ได้กล่าวถึงครับเพิ่นก็มีที่เด็ดเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับผมครับเซียนเขาใหญ่เพิ่นก็ให้หลักสิบตัวเดียวคือสี่ครับผมว่าหันครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ